กัน สวัสดีค่ะจะเป็นกบเฮียเนอร์วันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ มากินไอติมกันนะคะไหลไหล โมโหไอติมนะจ๊ะ คนละแบบเลยเหรอ
แบบนี้ไหม
นี่ของแม่เป็นนี้
อยากชิม
อืม
อยากชิม
อืม ของแม่กัดแล้วพุ่งเลย
อ่ะ
กัดหน่อยขอกัดหน่อย
ไม่ได้ เดี๋ยวเป็นโควิด
อยากกัดด้วย
อืมอืม
มะขาม
อืมใครเอา
หัว
เจ้าสัวหมูแท่งกรอบ หมูหมักเข้าเนื้อแล้วอบหอมกรอบ สนุกได้อร่อยด้วย หมูแท่งกรอบโปรตีน snack จากเจ้าสัว
ผมร้อนทำร้ายผมช็อตเสีย ต้องลอง Dove สูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลอง Dove ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส หล่อวาสลีนกลูต้าไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่นผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
กลับมาอีกครั้งกับเซตนาฬิกาข้อมือแพ็คคู่ไมกี้ในคอลเลกชันใหม่ ดีไซน์ใหม่ ของแถมเซตใหม่ พบกับคอลเลกชัน luxury คลาสสิกงดงาม สะดุดตา กับนาฬิกาข้อมือทั้งสองตัวเรือนสองดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนสองกษัตริย์ที่โดดเด่นด้วยสายสแตนเลสสีเงินสลับสีทอง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หน้าปัดทรงกลมสีขาว ลงตัว
แม่หมดก่อนคนอื่น
ด้วยขอบหน้าปัดสีทองพร้อมประดับหลักบอกเวลาด้วยตัวเลข
แพ้
แม่หมดก่อนค่ะ
ที่มีความคลาสสิกหรู
เอาหมดก่อนแพ้เหรอ
หรือจะเป็นตัวเรือนสายสแตนเลสสีเงินที่ตัดกับหน้าปัดสีดำช่วยเพิ่มความ
อ้าว แม่หมดก่อนแม่แพ้
สง่างามให้กับผู้สวมใส่ตกแต่งด้วยขอบหน้าปัดสแตนเลสที่มีหลักบอกเวลาสีเงินแบบ
เอารีบเนอะ
ให้คุณดูเวลาได้อย่างชัดเจนนาฬิกาทั้งสองเรือน
รีบเนอะ สุดท้าย
พร้อมหน้าปัดกระจก
สุดท้าย
ช่วยป้องกันรอย ขูดขีดได้
ลูกตาลชนะ
ขยายบริเวณช่องบอกวันที่
พี่ต้นไม้
การมองเห็นการ
แพ้ หัวท้ายตายก่อนก็คือแม่ชนะ
มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบแปดมิลลิเมตรและมีความหนาถึงสิบเอ็ดมิลลิเมตร
แม่โอ้ไม่ใช่แม่กินหมดก่อน
มีระดับการกันน้ำสิบเอทีเอ็ม
น้องกินหมดกลาง พี่ต้นไม้กินหมดสุดท้าย
ใช้งานได้อย่างสบายใจกับการรับประกันสินค้าให้นานหนึ่งปีเต็ม
สุดท้ายใครชนะลูกตาลลูกตาลเป็นคนชนะทุกคน
สินค้ามีปัญหาเราเปลี่ยนเรือนใหม่ให้คุณทันที
สุดท้ายคนกำมอมยังปีมนุษย์
ในโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติหกพันเก้าร้อยสี่สิบ
อ่ะชนีเลยจ้ะ นี่นะคะ
บาทแต่วันนี้เราให้คุณได้เป็นเจ้าของในราคาเพียง
กินไอติมใครกินหมดก่อนแพ้
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใครกินหมดทีหลังแพ
บาทเท่านั้นพร้อมรับของแถม
้ ใครกินหมด
ไอ้ปากหนู
ทั้งหมดนี้ กระเป๋าสะพายหนัง
คนกลางชนะ
พี ยูสีน้ำตาลหนึ่งใบ
เฮ้ยเหมือนแวมไพร์เลย
แว่นตากันแดดหนึ่งอัน
อือหือ
กระเป๋าสตาร์พี ยู หนึ่งใบ
มืออืมปากแม่ก็เป็นช็อกโกแลตเลย
และกระเป๋าเดินทางผ้าแบบมีล้อลากอีกหนึ่งใบ
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อนบา
นาฬิกาข้อมือแพ็ค
บายบ
ยอิ่
คู่ไม
าย
มแล้วไปนอนดีกว่า
กี้ใส่เป็นคู่ดูดี